ซาอุจะเอาหมดเลยเหรอครับเนี่ย โอ้โหล่าสุดครับ เนย์มาร์กำลังจะย้ายซบอัลฮิลาลในลีกซาอุดิอาระเบียอีกคนหนึ่งแล้วนะครับ รายงานทุกอย่างโดยฟาบริซิโอโรมาโนนั่นหมายความว่าเชื่อถือได้นะครับ สิ่งที่ผมกำลังจะเล่าต่อไปนี้ครับ คือตอนนี้ครับปารีสแซงต์แชร์แมงได้ไฟเขียวให้กับอัลฮิลาลเดินดีลกับเนย์มาร์ได้ 100%แล้วนะครับ และที่สำคัญครับตอนนี้อัลฮิลาลได้จองห้องแพทย์นะครับ การตรวจร่างกายกับเนย์มาร์จองไว้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ครับการคุยมันมาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วที่ยังไม่ here we go เพราะว่าอาจยังเหลือสัญญาเล็กๆ น้อยๆ ระหว่างเนย์มาร์กับอัลฮิลาลครับ จะเซ็นสัญญากัน 2 ปี ค่าเหนื่อยเลยครับ คาดการณ์ว่าเนย์มาร์จะได้อยู่ที่ 80 ล้านยูโรต่อปี หรือสัปดาห์คืนหนึ่งประมาณนะครับ1ล้าน5แสนยูโรต่อสัปดาห์นั่นเองแหละครับ โอ้โหจะไปกันหมดแล้วนะครับ นักเตะซุปตาร์แถวหน้าของโลกฟุตบอลกำลังจะไปอยู่ที่ลีกซาอุกันหมดแล้วล่ะครับ คุณครับคิดเห็นอย่างไรนะครับ เมนมาบอกกันได้เลย แต่ดีลนี้จะจบภายใน 24 ชั่วโมงนี้นั่นเองครับ เอาดูกันชัดๆครับ ต่อวินาทีต่อนาทีต่อชั่วโมงต่อวันต่อสัปดาห์แล้วต่อเดือนต่อปีครับอ่ะก็ประมาณนี้นะครับ ก็เผื่อใครอยากจะหยุดคลิปดูอ่ะก็ลองดูได้เลยแต่บอกได้เลยว่า มหาศาลสุดๆครับ โอ้โหกำลังจะไปอีกคนนึงแล้วนะครับ เนย์มาร์กำลังจะไปลีกซาอุภายใน 24 ชั่วโมงนี้เพราะอัลฮิลาลต้องการเดินดีลให้จบภายใน 24 ชั่วโมงนะครับ คุณคิดเห็นอย่างไรเมนมาบอกกันหน่อยนะครับ และขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีครับ @188 Asia